อืม อืมหอนๆพี่น้อง โอ้มาแล้วครับ อืม โอ้หอนหอน โอ้โอ้ ว้ายหอนครับพี่น้อง เฮ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ จ่านัทลัดเลาะครับผม คลิปนี้ไปไปรอทางไหนครับ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงลูกครับผม โอ้ยอยากไปใส่เบ็ดอยู่ครับแต่บ่มีโอกาสได้ไปครับผมเลี้ยงลูกวนไปครับ ค่ำเมื่อใดว่างไอ้เท่ก็ที่ไปแล้วพี่น้องครับผมไปหาใส่เบ็ดหาอยู่หากินในเบื้องครับ คลิปนี้ครับซิมานนี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ หมักมังคุดครับผม สิลองมาย่างเบิ่งครับว่าสิแซ่บบ่ อ่า สืบเนื่องจาก คลิปที่โดนนั่นละ เอ่อ เขาเนาะไปเผาหมาก ทุเรียนครับ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นก็บอกว่า อย่างก็ล่ะเป็นให้เป็นทุเรียนกรอบนอกนุ่มในสักอย่างนะครับที่ผมว่านี่มันสุกโพดมันเละๆสันว่า อ่ะบ่เป็นหยังครับผม ผลไม้ที่กินคู่กับหมากทุเรียนก็คือหมากมังคุดครับนี่ครับ มาลองย่างเบิ่งครับว่ารสชาติที่เป็นยังไงครับพี่น้อง <laughs> ที่เป็นยังไงมาลบมาเบิ่งน้ำกันครับผม ผมว่าหมากมังคุดนี่เปียกมันหนาครับพวกนี้พี่น้องน่าจะย่างเลยนะ คิดว่านะครับ เอาจากหาหน่วยพ่อครับผมลองเบิ่ง <laughs> หาหน่วยพ่อพี่น้อง นี่ เตานี่ผม ย่าง หมูกินเที่ยงครับพี่น้อง ย่างหมูกินเที่ยง เสร็จจากย่างหมูนี่มาลองเบิ่งกันนะเราสิคือบ่น้อคลิปนี้วะ พี่น้องครับ <laughs> เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันเกิดขึ้นพี่น้อง มันแตกทางไหนพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิลอง ย่างสักนิดก่อนครับผม <laughs> มาลองกินลองเบิ่งกันครับ นี่ครับ แตกเลยครับผม นี่นี่แตกเลย เอ้ย <laughs> แตกเลย <laughs> เอา เดี๋ยวย่างสักนิดก่อนครับพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยครับผม อันนี้แบบย่างครับ อันนี้แบบธรรมดาครับผม โอ้ยมันแตกครับพี่น้อง แตกครับแตก <laughs> ตัวนี้มันอาจจะเป็นหน่วยเน่าครับพี่น้อง <laughs> คิดว่าเป็นหน่วยเน่านะ น่าจะจิ้มมาได้ครับผม เอาเบิ่ง โอ้ยยังอ่อนๆอยู่ครับ ยังอ่อนๆอยู่ โอ้ยนี่ครับ เอาลองแกะเบิ่งครับผม อืม อืมอ่อนๆพี่น้อง โอ้มาแล้วครับ อืม โอ้หอนหอนหอน โอ้โอ้ โอ้ยหอนครับพี่น้อง เฮ้ย <laughs> หน่วยนี้เนี่ยจะหน่วยดีๆครับ เอาลองแกะแบบธรรมดาก่อนพี่น้อง อ่ะนี่ครับ มังคุดครับผม มังคุดฝ่ายครับผม เอาเอามาที่นี่ก่อน มันห่อนไหมพี่น้อง โอ้เออเออ โอ้เบิ่งคนครับมีคนออกวะ ว้าย ห่อนครับผม โอ้ วางก่อนวางก่อนมาไหวแล้วห่อนห่อนห่อน โอ้ เดี๋ยวถามมันเย็นครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยมากินไหมครับผม เดี๋ยวมาทายไหมครับ ถึงเวลาแล้วครับผม อันนี้แบบธรรมดาครับ อันนี้แบบย่างแล้วครับผม เดี๋ยวสิลองซิแบบธรรมดาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ อืม ชิมล่างครับพี่น้อง คือหมักมังคุดทั่วไปแหละครับ <laughs> บางคนว่าจานักกวดตีนพ่อเลย <laughs> ขอตัวครับผม อ่ะมาแบบนี้ครับผม ครับ แบบย่างครับ สังเกตว่าครับ สีเบื่อนครับผม แต่มีมังคุดบ่ค่อยสดปานใดนะครับ สี นี่ออก ชมพูนิดนึงพี่น้อง ยันแบบสีเปียกมันละลาย ไปครับนี่ครับนี่ครับ สีบางวันรสชาติจะเป็นแบบไปพี่น้อง ลองมันครับ ครั้งแรกเลยครับผม <laughs> มังคุด ย่างหรือมังคุดเผานี่แหละพี่น้อง ครั้งแรกเลยครับ กินเอาซีเบียร์วะเนาะพี่น้อง <laughs> เอาได้เข้าโรงพยาบาลมาเนาะกินเราก็ได้เนาะซีเบียร์วะเนาะ ซิมหน่อยๆก่อนครับผมบ่มั่นใจกัน <laughs> สิเป็นพิษเป็นภัยบ่ อืม ก่อนอื่นเลยครับบอกว่า หอมครับผม หอมขึ้นหลาย แต่ว่า มังคุดนี่มันสิมีความเย็นเนาะของมันเนาะสิมีความหวานแบบเย็นๆเนาะอันนี้นี่ รสตัวนั้นมันสิหมดไปครับผม สิหวานหอมๆ กิน กินคือกับไป ถือกินทานกินไฟเขามาแทนครับพี่น้อง นะครับ แต่ความความรู้สึกว่าหวานเย็นนี่มันสิหมดไปครับผม กินก่อน แซ่บอยู่ครับพี่น้อง ถามว่าแซ่บแซ่บอยู่ นี่ครับ บ่ใช่ไรพี่น้องแซ่บอยู่เลย อืม อืม รสชาติครับ สิขึ้นอย่างดีเนาะเปรียบไว้ขึ้นเลย อืม แซ่บคนละแบบกันพี่น้อง แซ่บคนละแบบกัน แบบนี้สิออกหวานเย็นเนาะหวานหวานหวานเย็นๆนะ ถ้าพูดในแบบมังมังคุดนะ <laughs> อันนี้เป็นแบบ หวานแบบไม่กิน กินทานกินไฟเขามาแสกครับพี่น้อง นี่ครับ แซ่บอยู่เด้พี่น้อง อืม คันเที่ยหน้าได้มีโอกาสมาย่างนี่ผมสิบ่ย่างไหม้ขนาดนี้ดอกครับสิย่างพอ ร้อนร้อนพอพี่น้อง เป็นหยังคือว่าซั้นติผมว่ามันอยากเละนะทำย่างสุกหลายนะ เนี่ยอยากเละนะครับ น่าจะย่างแบบ พอถึงกินครับจักหน่อยพี่น้องเพราะ นี่จักหน่อยน่าจะเข้าท่ากว่านี้นะ ไม่มีหลายครับ อืม ก็แล้วแต่คนมักครับพี่น้องก็แล้วแต่คนมัก อืม มักแบบใดหลายกันที่ผม ตัดสินบ่ถือพี่น้องแซ่บคนละแบบกันเลยครับ <laughs> แซ่บคนละแบบกันครับ อืม อันนี้ก็แซ่บแบบ ธรรมดาดั้งเดิมมันพี่น้อง โอ้ไม่มี อันนี้ก็แซ่บเหมือนกันครับ อืม อืม ขอท่าขอท่า อืม อ่ะเอาละครับพี่น้องครับ เอาเส้นนี้ก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆใหม่ๆของช่องจ่านัทลัดเลาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ